โอเคครับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ผม Sainoser อ่าวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง Great Guild War นะครับ Great <laughs> ไม่รู้อ่านถูกไหมนะ เป็นระบบ Guild War ที่เพิ่งเข้ามาในช่วง beta แล้วก็ patch ที่เพิ่งอัพมา ผมขอเป็น part แรกก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าเมื่อวานนะครับผมไม่ได้มาอัดเกี่ยวกับเรื่องระบบเซตเซตด่านเพราะว่าผมก็ยังงงเองไง เออแต่วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกกันว่ามีอะไรบ้างในวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับ ก็คือเริ่มด้วย Guild War เนี่ย beta นะครับ Insuit Attacking นะครับ คือเป็นระบบเกี่ยวกับ Guild War นั่นแหละนะครับ มี สอง แบบนะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ อธิบายคร่าวๆคือมีแบบวันแรกเนี่ยเขาจะให้เราเซตบ้านทำภารกิจนะครับ คนที่ได้อันดับบนๆเนี่ยก็คือจะสามารถลงไปอยู่ใน field นั้นได้ อ่าอันนี้อธิบายคร่าวๆ ส่วนวันต่อมาก็จะเป็นประเภทโจมตี คุณสามารถไล่โจมตีบ้านคนอื่นเพื่อเก็บคะแนนได้ อ่า อันนี้ประมาณนี้ก่อน ส่วนรายละเอียดเนี่ยครับ ก็คือเวลาคุณได้ Attack Pilot นะครับ เอ่อ คุณสามารถลุยคนเดียวหรือลุยแบบทีมก็ได้ If assault success your leave war point ก็คือเมื่อคุณชนะเนี่ย คุณจะได้ war point มา โอเค ก็คือคุณสามารถไปตีเขาได้นั่นแหละ แล้วคือแต้มทั้งหมดนั้นนะก็คือจะรวมกันนะครับ มีแบบ solo battle กับ team battle solo battle attack enemy frontier shinobi your ก็คือคนที่ลุยโซโล่ก็คือใช้ชิโนบิของตัวเองนั่นแหละ ส่วนลุยแบบทีมเนี่ยก็คือลุยกับคนใน guild member ได้ Magic ฟู Magic อะไรเนี่ยฟัวหรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่า เออคือเป็น special item นะครับ ก็คือ food อ๋อ magic food นะผมอ่านอย่างนี้ ก็คือเมื่อคุณใช้ไอเทมเนี่ยจะส่งผลต่อทั้งกิลเลย ในระยะเวลาที่กำหนด They will not carry over the next guild war ไม่สามารถเอาเนี้ยไปใช้ใน guild war รอบหน้าได้ ก็คือไอเทมนี้ใช้แล้วหมดไปนะครับ Magic Fruit เนี่ย มี สอง ประเภท Magic Fruit for Attack กับ Magic Fruit for Defense ก็คือ Magic Fruit for Attack เนี่ย ก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้ชิโนมิเวลาทุกครั้งที่คุณโจมตีคุณจะเพิ่ม Attack กับ Magic for Defense เนี่ย ก็คือเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวละครที่ Defense อยู่ในแผนที่นั้นๆ นะครับ ก็มี Battlefield Shinobi Shinobi Formation All Type หรือ Frontier หรือพวกกับดัก หรือว่าตัว summon ที่มันอยู่ในนั้นทั้งหมด สัตว์หางอะไรอย่างเงี้ยที่มันอยู่ในนั้น คุณสามารถเพิ่มพลังป้องกันให้เขาทั้งหมด แล้วก็ Special Shinobi เนี่ย ในช่วง beta นี่ก็คือจะมีตัวให้ใช้อยู่ประมาณ สี่ ตัวนะครับ คือคุณจะได้เป็น Special คือ damage แรงขึ้น ป้องกันแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้คูณเยอะมากเหมือนในสัตว์หางนะนะครับ แล้วก็มีข้อมูลต่างๆให้อ่านี่คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องต่อมานะครับ Guild War Battle Introduction Frontier เอ่อ <laughs> อ่านไม่ออกขอโทษนะครับ แปลได้เท่าที่มันแปลนะ ถ้าแปลผิดขออภัยจริงๆนะ คือเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษมากๆนะครับ เอ่อ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับการ Attack Pilot เหมือนกัน เอ่อ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึง อันนี้คือตอนที่มันเป็นแบบการจัดบ้านนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไว้อธิบายพรุ่งนี้อีกทีนึงจะเห็นภาพมากกว่า อันนี้คือเมื่อกี้ผมอธิบายคร่าวๆ เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันนะ แต่ก็ไม่ได้คร่าวนะ น่าจะหลายนาทีอยู่นะครับ เอ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาอธิบายอันนี้ดีกว่า อันนี้ขอเป็น part แรกนิดนึง อ่ะ ต่อไปก็อันนี้ ของรางวัลคุณอันนี้เขาบอกวิธีการเข้านี่นะครับ แล้วก็วันแรกเนี่ยจะเป็นการจัด point ก็คือคุณจะต้องไปหาสมบัติหาแผนที่อะไรอย่างเงี้ย วันที่สองคือ Attack วันที่สามคือคุณไปหาสมบัติอีก วันที่สี่ Attack วันที่ห้าหาสมบัติ วันที่หก Attack วันที่ไปทำภารกิจอะไรอย่างเงี้ย วันที่สามสิบถึงวันที่หนึ่งวันสุดท้ายก็คือ start จบวันที่สิบเอ็ดนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่น่าจะไปเรื่อยๆนะ น่าจะสิ้นสุดถึงวันที่หนึ่งนะครับ แต่ไออันเนี้ยมัน N สิบเอ็ด แล้วก็อ๋อ พอวันที่หนึ่งเดือนห้าเนี่ย ก็จะเป็น Result เอ่อ Pilot How to Play นะครับ เหมือนจะมีอีกแบบหนึ่งคุณก็จะได้ของรางวัลไปนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบสามนี่มีคือ Support Specialist Summon อันนี้เป็นตัวละครที่น่าสนใจมาก แนะนำว่าใครยังไม่มีตัวพวกนี้ก็เปิดก็ดีนะครับ เพราะว่า step สามเนี่ยก็คือได้ Ultimate ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนมีสาม step step แรกหนึ่งร้อย สี่ร้อย step สองได้การ์ดสี่ดาว นะครับ แล้วก็ step ห้าได้ Ultimate บวก Ninja ทูนะครับอีดิโกเอลเมอร์นะครับ ก็เพิ่ม เอช พี หนึ่งพัน แล้วก็ Defense ห้าสิบสี่ อันนี้ Hydration และ Impact ป้องกันขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์เอ่อผมอะไม่ได้หวัง item ในนี้นะ ที่ผมหวังคือตัวละครที่มันได้ในนี้ การ์ดลินการ์ดอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณได้มาคือดีนะครับ ดีมาก แล้วก็แต่ถ้าคุณอยากจะเปิดเอาอันเนี้ยผมแนะนำนะครับ step อันเนี้ย เหมือน Scarlet Blade เลยนะครับ น่าจะเหมือนเลย แต่ว่าต่างกันแค่ว่าอันนั้นอ่ะคือมันจะกัน Paralyze กับ อันนั้นมันกันติดใบใช่ไหมครับกับติดชา แต่เนี้ยกัน Paralyze กับติดมึนนะครับเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ ซี พี เนี่ยห้าร้อย Attack ห้าร้อยไม่แน่ใจว่าอันเดิมมันได้เท่าไหร่นะ ผมลืมไปแล้ว แล้วก็ ตู้นี้ไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหมเหรอก็น่าเปิดอะแต่ผมคิดว่าในแค่ระดับเดียวเท่านั้นน่ะ เราไม่ได้หวังการ์ดอะผมหวัง item ผมหวัง item ในนี้นะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าเราก็ปรับแต่งอะไรไม่ค่อยได้นะครับ คือมันเป็นอันที่มันให้มา Indigo Demon Wind Shuriken เนี่ย ต่อมานะครับ เอ่อ วันที่ยี่สิบสี่ เนี่ยมี Payback Mission ก็คือถ้าใครอยากได้สองตัวนี้ Payback กลับมาให้เปิดนะครับ ก็ที่น่าสนใจคือของคาคาชิกับโอบิโตะนี่สองตัวนี้ก็คือ ยังเป็น The God สามตัวนี้ลินโอบิโตะ คาคาชิสามตัวนี้ยังเป็น The God เรื่องการบุกบ้านนะครับ ยังเป็น The God เรื่องการบุกบ้านได้ แล้วก็เป็นตัวตามอย่างลินก็ดีเหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็น่าจะมี bug อยู่นะครับ ตอนนี้ Guild War มี bug นะครับ น่าจะเป็นเรื่องการบุกบ้านที่ เอ่อคุณจะแบบ ไม่แน่ใจน่าจะเป็นที่คิซาเมะนะครับ อาจจะเป็นแบบเอฟเฟกต์ไม่ทำงานนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นี่หน้าตาเวลาโจมตีก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็น feel เย็นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวผมผมค่อยอัพ part สองนะ โอเค Shinobi Selection เนี่ยก็คือตัวละครที่คุณใช้ในการกันบ้าน อย่างอันเนี้ยเห็นไหมอันดับตรงนี้ของผมเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม คือผมอ่ะไม่คนที่อยู่หนึ่งถึงแปดเนี่ยจะได้เป็นคนในพื้นที่ที่ได้กันบ้าน นับจาก point นะครับ นับจาก point พวกนี้ทั้งหมดเลย คนที่ point เยอะที่สุดจะได้กันอยู่บ้านในนะครับ แต่พอดีว่าผมอ่ะ ไม่ว่างเล่นนะครับ <laughs> ทำงานนะครับ เพื่อนๆก็พอเข้าใจบ้าง แต่ว่าคะแนนกิลก็อยู่ตรงนี้อ่าเวลาบุกบ้านคือดูคะแนนกิลตรงนี้ แล้วก็ดูคะแนนรวมกด detail นะครับ คือตอนนี้ที่หนึ่งอยู่ที่ล้านเก้านะครับ ก็คือผมยังอยู่แบบห่างไกลแบบ ห่างไกลมากๆนี่กิลคนไทยคนนี้ ก็ยังอยู่ที่อันดับที่ยี่สิบเก้านะครับ แล้วก็ดู reward ได้นะครับหนึ่ง top ร้อยเนี่ยได้สองร้อยห้าสิบได้กบทองอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้กระดุมสองหมื่นดีอยู่นะสองผมน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ ผมน่าจะอยู่ได้ราวๆนี้นะครับเกาะเกาะไว้แต่อยากได้แอนทองมากกว่านะครับ ว่าจะลองทำอยู่แต่ว่า ตอนนี้อันดับผมอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะผมยังหาอันดับตัวเองไม่เจอเลยอะเนี่ยอ่ะเนี่ยยาวลงไปเลยอ่ะตอนนี้น่าจะแค่ร้อยห้าสิบเฮ้ยจะดูได้เรื่อยๆเฮ้ย ดูได้เรื่อยๆอย่างนี้เลยเหรอ เหรอ ผมอยู่อันดับไหนอะผมอยู่คะแนนเท่าไหร่สามหมื่นกูล่วงไปไกลอะบอกเลย ไหนอะสามหมื่น top สองร้อยยังไม่ต้องหวังอะไรอย่างอันนี้วันแรกนะครับ บุกบ้านวันแรกนะครับ คือยังง่ายพวกคุณยังปั๊มได้ นะครับผมคิดว่ามันน่าจะ bug อยู่นะ เพราะว่าดูจากทรงที่ผม ที่ผมดูมาครับคือ คือคุณสามารถบุกบ้านได้เรื่อยๆเลย ซึ่งมันจะไปเชื่อมกับอันนี้ครับเอ่อจากที่เพื่อนในกิลลอง test มา ถ้าไอตัวกระดุมตรงนี้ของคุณหมดนะครับ คุณจะตีบ้านไม่ได้ เสียเพชรห้าเพชร คือคุณต้องมีไอเนี้ยไว้ ซึ่งผมกำลังมองว่าไอเนี้ยมันน่าจะ bug อยู่นะครับ เพราะว่าไม่งั้นคนที่คนที่จะได้เป็นอันดับหนึ่งของกิลอะครับ คือคนที่ขยันตี ซึ่งผมคิดว่ามันดูไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าคุณใช้กระดุมลงไปด้วยอะ อย่างไอไอหัวไอเขาเรียกว่าดาวกระจายลงไปด้วยอย่างน้อยอ่ะมันเกิดการแข่งขันครับ เพราะว่าอย่างน้อยคือคุณเนี่ยคนในกิลจะได้ช่วยกัน ก็จริงหนึ่งนะครับ แล้วก็สองเนี่ยอย่าวัดฝีมือไปเลย ถ้าคุณเจอบ้านดีๆ เจออะไรอย่างเงี้ย เจอบ้านง่าย เจอบ้านยากๆ แพ้อะไรอย่างเงี้ย คืออย่างอันนี้คุณตีเท่าไหร่ก็ได้ คุณอยากบุกเท่าไหร่ก็ได้ ตอนนี้คือตีได้ unlimit ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มัน bug อยู่หรือเปล่าแต่ ไม่การันตีว่า bug ของผมถูกหรือของเขาถูกนะครับ เขาอาจจะตั้งมาอยู่แล้วว่าให้ตีได้เรื่อยๆ ตีได้ไม่อั้นนะ เออ แล้วก็เนี่ยคุณสามารถมาเช็คได้สองชั่วโมงก่อนหนึ่งชั่วโมงก่อน มีคนตีคนตีแล้วก็ defense log เนี่ยแพ้นะครับ ชนะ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  นะครับ แพ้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  พวกนี้ส่งผลหมด เวลาคุณตีบ้านชนะเนี่ย ถ้าสมมติคุณทำภารกิจเขาครบสามดาว คุณได้แต้มสองพันถ้ารู้รู้สึกว่าถ้าสมมติเหลือสองดาวจะลดมาแค่หกสิบ point เอง นะครับ แล้วก็ Special ไอ้ Square List ก็คือคุณเวลาสร้างห้องแบบรวมก็จะขึ้นห้องมา คุณก็กดเข้าไปจอยได้ แล้วก็คุณสามารถเลือกตรงนี้ได้ เนี่ยเห็นว่ามันจะบอกเลยว่าคุณใช้อะไรพวกนี้จะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ผ่านบ้านตรงนี้ครับ คือมันจะไปเชื่อมกับในการวันแรก ก็คือถ้าคุณมีวันแรกเนี่ย คุณสามารถหานู่นหานี่ได้ แต่ตอนนี้ผมไม่มีไง เออ แล้วก็เดี๋ยวผมไปบุกบ้านให้ดูนะครับ ว่า เป็นยังไงบ้าง เวลาบุกจริง มันจะเป็นแบบไหน ผมไม่รู้ว่าเสียงเกมมันดังไปหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ solo battle ไป นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ ว่าเวลาบุกบ้านกิลเนี่ยเป็นยังไง ทุกคนก็บุกบ้านได้หมดเหมือนกัน แล้วก็แต่ว่าเวลาการบ้านคุณจะกันลำบาก เพราะว่าถ้าคุณมีสมาชิกไม่ถึงแปดคนเนี่ยมันก็ลำบากเนาะ อ่าเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันจะลดไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับ ถ้าแพ้ลดหรือไหมอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าไม่น่าลด ถ้าลดอ่ะน่าจะสนุกแบบว่าคนมาตีกันมันนะครับ ตีแย่งอันดับอย่างเงี้ย อ่ะเนี่ยประมาณนี้มันก็จะขึ้นโชว์ อ่าแบบนี้เลย เราก็บุกบ้านปกติเลย นะครับ อ่าเดี๋ยวผมบุกบ้านให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเร่งๆไปเพราะบ้านนี้ไม่ได้ยากอะไรนะครับ มันจะมีบางช่วงที่ผมแพ้ก็มีนะครับ แบบผมหันไปคุยแป๊บเดียวกลับมาปุ๊บผมตายเลย <laughs> กลับไปคุยแป๊บเดียวอย่างเงี้ยขึ้นเงยหน้าขึ้นมาลงมาปุ๊บโอ้ตัวกูตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยก็จะมีกับดักแปลกๆเยอะนะครับ น่าสนใจมากนะครับ เราอาจจะได้เห็นในบ้านเราเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวไอ้เรื่องการกันบ้านเนี่ยผมจะมาอธิบายในพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าค่อนข้างเยอะกว่าชาวบ้านเขา Attack เนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับ คือคุณ เดิมๆเลย แต่ว่าเนี่ยเลือดก็ลดหายไปเยอะนะ พูดถึงอ่ะ
無理しちゃダメ。
อ่ะ เนี่ยคือบ้านนี้เขาไม่ได้จัดหรือว่าแบบไม่มีคนเล่นนะครับ มันก็เลยจะแบบ ง่ายๆ แต่ว่าเรื่องแผนที่ครับ มันสามารถหาได้จากวันต่อไป ก็คือวันที่ทำภารกิจนั่นแหละ เดี๋ยวไว้ผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งของวันพรุ่งนี้นะ เอาของ Attack ไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็ยังรู้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่านี่ก็เพิ่งเพิ่งมาเหมือนกันนะครับ เหมือนทุกคน เพิ่งเริ่มเล่นเหมือนกันนะครับ บางคนเขาก็ไปไกลแล้ว ผมยัง สามแสนอยู่ในกิลผมก็อาจจะมีคนช่วยกันหรือไม่ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
一緒に頑張ろう。
เราก็อย่าประมาทเข้าไปเราก็ อย่าประมาทเขา อย่าประมาทเขา เนี่ยเรียบร้อย พอคุณชนะเนี่ย แต้มมันจะขึ้นอยู่ข้างๆครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ดังไปหรือเปล่า
私だってやるときはやるんだから。
โอเคนะครับ มันก็เห็นป่ะว่ามันจะขึ้น point อยู่ตรงนี้ เนี่ยมันจะขึ้น point อยู่ตรงนี้ ส่วนอันนี้คือ point รวมเห็นปะ คือนี้ point รวม ส่วนอันนี้เป็นเป็น point total ก็คือเอาไว้ใช้อัพนู่นอัพนี่ได้นะครับ ยิ่งบุกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ อ่ะเนี่ยทำสามดาวคุณก็จะได้เงินจากกะไปอัพนู่นอัพนี่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังคือตีได้ไม่อั้นอยู่ตราบใดที่ดาวกระจายคุณยังเต็มนะ ถ้าตอนนี้ดาวกระจายคุณหมดเวลาคุณกดมาปุ๊บมันก็จะขึ้นว่าแบบว่าเออเนี่ยคุณเติมเพชรนะเพื่อซื้อดาวกระจายนะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยพอใช้ไปหนึ่งครั้งก็เอากดผิด ตอนนี้มันทำงานอยู่ ผมให้มันทำงานการบ้านไว้ มันน่าจะนับกันบ้านนะครับ เพราะว่าบุกบ้านเอา defense ไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ น่าจะนับตัวกันบ้านทั้งหมดนั่นแหละครับ แล้วก็มีตอนนี้น่าจะมีคนตีอยู่มั้งนะครับ แล้วก็อ่ะประมาณนี้นะครับ เรื่องการบุกบ้านสร้างกิลก็สร้างได้ คุณก็สร้างแบบกิลแล้วคุณก็เชิญทั้งกิลอะไรอย่างเงี้ย นี่มันน่าจะเชิญทั้งกิลอยู่แล้ว ผมก็ไม่เคยกดเนี่ย แล้วทุกคนก็สามารถเข้ามาจอยได้ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรต้องเพิ่มเติมไหม เนี่ยเห็นป่ะสลับวันเว้นวัน แล้วก็พอไปถึงวันตั้งรับเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินเห็นอย่างนี้นะ แล้วคุณก็ต้องไปทำภารกิจด้านขวานะครับ เก็บพวกแขนตาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีว่ามันอะไรทำอะไรได้มั่งนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ไม่เยอะนะครับ แล้วก็อันดับอันนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แปด คนเนี้ยในนี้ขึ้นอยู่กับคะแนน point ที่ผมบอก โอเคนะ อืม แล้วก็อันนี้บทตีคุณก็ตีได้เลย แล้วก็เรื่องตู้ เออเดี๋ยวไปดูเรื่องตู้ อธิบายข้ามขั้นมาก เรื่องตู้นี้ก็ถ้าตู้ที่น่าเปิดนะครับ ก็จะมีตู้นี้กับตู้นี้ ถ้าคนเอาอาวุธผมแนะนำตู้นี้ ใช้เพชรเยอะหน่อย แต่ก็อุปกรณ์ค่อนข้างโอเคนะ โอ้ค่อนข้างโอเคเลย โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฮบด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ฮบนะครับ ฮบจะได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาอีกนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ